สวัสดีครับ พบกับช่องพระเครื่องบ้านๆท้องถิ่นนะครับ วันนี้เราก็มา พบกับตอน เปิดกล่องส่องพระนะครับ ก็วันนี้จะมีกล่องพัสดุแล้วก็มีพระเครื่องนะครับ ของหลวงปู่บุญมานะครับ แล้วก็มีนี่ครับกล่องพัสดุ มาดูกันครับว่าข้างในจะเป็นอะไร ก็ มี มาให้เปิดดูอยู่ครับ เพราะว่า ไม่ได้ทำคลิปลงมาเป็นเดือนแล้วครับ ก็มาเลยครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยครับว่ากล่องนี้เป็นอะไร นี่ครับ ชื่อผม ครับ ไม่เสียเวลา จัดเลยครับ คลิปนี้จะไปไวหน่อยครับ เพราะว่า มาถ่ายที่นอกสถานที่ครับ ไม่ได้อยู่ที่ห้องถ่ายครับ มาอยู่ที่บ้าน เกิดเนี่ยแหละครับ แต่ปกติจะถ่ายอีกที่หนึ่งในบ้านในค่ายครับ เอาครับ โอ้กล่องมันยังดี มาแล้วครับ อึ๊บ มา ห่างหายไปนานครับ ไม่ได้ทำ เพราะว่า เผอิญมีธุระป่วยด้วยครับ พอดีเพิ่งหายจากโควิดมานะครับ นี่ครับ มาดูสิ ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ รุ่นมหาลาภแจกทาน เหรียญครึ่งองค์หลังรอยพระบาทออกวัดบ้านไร่นะครับ คณะสงฆ์วัดแจ้งนอกสร้างถวายปี 2557 นะครับ เป็นเนื้อทองแดงอยู่ในซีล แบบนี้ครับ โอ้โห แต่เหรียญสวยมากเลยครับ ปี 57 ครับ แท้ทันแน่ๆครับ หลวงพ่อน่าจะมรณะ 58 นะครับ นี้ออกปี 57 ก็ท้ายๆแล้ว จะบอกว่าเป็น ดู ผิวครับ อยู่ที่นี่แสงอาจจะน้อยหน่อยนึงแต่ว่าก็เห็นความสวยนะครับ นี่ครับ ทองแดงรมดำนะครับ ผิว โอเคเลย จมูกสวยครับ โค้ดชัดเจน หมายเลขชัดเจนครับ 5263 หลวงพ่อคูณนะครับ ที่ปิดมาเขาบอกเป็นหน้าศรีนคร เป็นรุ่น มหาลาภแจกทาน ดูความสวยครับ ความสวยของเหรียญ หลังรอยพระบาทวัดบ้านไร่ครับ คณะสงฆ์วัดแจ้งนอกครับ สร้างถวาย ปี 57 เป็นรุ่นท้ายๆแล้ว แต่ว่าเหรียญสวยงามมากครับเนี่ย แท้ทันนะครับ แท้ทัน แต่ราคา ก็ไม่ได้เป็นรุ่นที่นิยมนะครับ แต่คือเหรียญสวยดูครับ น่าใช้มากๆ แล้วก็ ราคานี่เบามากๆ แต่ว่า ได้ใช้พุทธคุณหลวงพ่อนะครับ แท้ทัน โอ้โห ดู ผิว และนี่ครับ และขาดไม่ได้นะครับ ขาดไม่ได้ ช่องของเรา อุ้ย ทำไมกล้องผมไม่โฟกัสล่ะ ไม่เป็นไรครับ วางก่อน ขาดไม่ได้นะครับ ช่องของเราก็จะมี หลวงปู่บุญมานะครับ มาให้ชม <laughs> อีกเช่นเคย นี่ครับ ผิว ไม่แพ้กันเลยนะครับ มาโอ้โห เหรียญชนะมารครับ เหรียญชนะมาร หลวงปู่บุญมา หลวง อันนี้จะ ปั๊มเป็นหลวงพ่อบุญมานะครับ ออกปี 57 เหมือนกัน 57 เหรียญรุ่นนี้นะครับ ชนะมารรุ่นนี้ จมูก โดนนิดนึงครับ โอ้โห น่าเสียดาย เนี่ยครับ แต่ โดยรวมแล้ว หายากแล้วครับ ชนะมารหลวงปู่บุญมา เหรียญรุ่นนี้ อุ้ย แสงมันน้อยครับ ก็จะจับภาพยากหน่อยนึง เนี่ยครับ ที่สำคัญ หลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวยวัด หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ร่วมปลุกเสกด้วยครับ โอ้โห สุดๆไปเลยครับ ก็ สุดยอดพุทธคุณ ก็จะมีเสียงแทรกหน่อยครับ <laughs> เสียงแม่ครับ กลับมาบ้าน ดูครับ ชนะมาร ก็ ผิววิบวับไม่แพ้กันครับ57ผิวเดียวกัน และอีกเหรียญหนึ่งครับอันนี้คือเหรียญ นี่ครับทองแดง เลื่อนสมณศักดิ์ ของหลวงปู่บุญมาเหมือนกันครับ หายากนะครับรุ่นนี้หายาก เลื่อนสมณศักดิ์ จมูกก็จะโดนหนึ่งเห็นได้ชัดเลย เนี่ยผม แต่ว่าต้องเช่าครับเพราะว่าหายากครับหลวงปู่บุญมาใครมีอย่างนี้ก็ส่งมาให้ผมได้นะครับ นี่ครับ เลื่อนสมณศักดิ์ ออกปี59นะครับรุ่นนี้ ดูผิว เป็นเลื่อนก็ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นี่ก็ ความจริงก็คือแบบเมื่อก็หลวงพ่อหรือหลวงปู่เกจิต่างๆก็ไม่ได้จะเลื่อนสมณศักดิ์กันบ่อยๆนะครับ ใช่ไหมครับก็ นานๆจะได้ออกกันทีแล้วสร้างน้อยนะครับก็ประมาณพัน ผมดูก่อน ครับก็ประมาณ เนี่ยครับ ดูยังเป็น เขียนลายมืออยู่เลยครับ ประมาณ ทองแดงรมดำ 2,500 เหรียญครับ ขณะนั้นทำบุญเท่าไหร่77 บาท ทั้งหมดเนี่ยเนื้อทองแดงเนี่ย 2,500 เหรียญเองเท่านั้นนะครับ สร้างน้อยครับ เนื้อเงินก็ไม่รู้กี่เหรียญประมาณ99ครับโอ้โห ทองคำไม่มีถึงเนื้อมีเนื้อเงินนะครับ เนี่ยครับ เอาไม่ใช่ครับ 5,000 เหรียญครับ นี่ครับ 5,000 เหรียญ รวมกันแล้ว 5,000 เหรียญ ทองแดงรมดำกับทองแดงผิวไฟมั้งครับอันนี้น่าจะเป็นผิวไฟ อย่างละ 2,500 ทองแดง 5,000 เหรียญ อย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับ 2 เหรียญนี้ ใครมีก็ส่งมาได้นะครับ Facebook ครับ กิติชัยขันทองครับภาษาอังกฤษครับเดี๋ยว เข้าไปดูได้นะครับ ที่เพจ Facebook พระเครื่องบ้านๆท้องถิ่นนะครับ พิมพ์ไปเลยครับ Facebook พระเครื่องบ้านๆท้องถิ่น ส่งทักเข้ามาได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะส่ง Facebook ส่วนตัวผมให้ครับ ใครมีงี้ก็ผม ส่งมาให้ดูรับเช่าครับ ราคาตกลงกันได้ก็โอเคครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากครับ เพราะว่า จะมีคนที่เล่นก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่า ลูกศิษย์สาย หลวงพ่อหลวงปู่บุญมาเนี่ยก็คือแบบ ก็อยากมีไว้นะครับ ส่วนมากเขาก็เล่นสายใหม่ไอ้รุ่นใหม่กัน ผมก็ไม่ค่อยได้จองครับช่วงนี้ ก็จะมี แบบนี้ครับ ตอนนี้ ผมเห็นหลวงปู่ มหาศิลา สุดยอดมากเลยครับ รุ่นบารมี สิริจันโทครับ ใครเล่นก็โห ราคาร้อนแรงมาก ก็ เป็นเรื่องดีนะครับที่ราคาพระดีดตัวขึ้น ก็หลวงพ่ออื่นก็ศรัทธาก็เช่าหากันไปครับ ถ้าอันไหนราคาดีราคาได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนบุญมาก็ทรงตัวครับ รุ่นแต่ละรุ่นก็ราคาก็ ไม่ได้ขยับขึ้นหรือขยับลงมากมาย ราคายังเล่นหากันได้สบายใจครับ ก็คือ ราคาคือแบบสบายๆ สำหรับสายเก็บ ส่วนสายไลฟ์สด สายทำมาหากินก็ ตามอันนี้แหละครับ เศรษฐกิจ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับ ก็ จะพยายามทำคลิปมาลงเรื่อยๆนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ได้เริ่มเช่าพระเก่าๆมาเริ่มเยอะแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาทำคลิปให้ลงอีกครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์รู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยมาบอกกันหน่อยนะครับ พัฒนาปรับปรุงอะไรหรือ มีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ